สั่นละ เออสั่นละ
นี่นะคะ เรากำลังเดินจากร้านเดอะเฮค่ะ ไปสี่แยกตลาดบางบอนนะคะ รีวิวค่ะรีวิว หิ้วกระเป๋าลากไปนะคะ เนี่ย ตอนนี้เราเดินมาประมาณ เกือบ3 กิโลแล้วนะคะ พี่อ้อย
ทำไมไม่ไลฟ์สดไปด้วย
เขาได้หากันละ ดูค่ะ คนที่หนึ่งพี่เปรี้ยวนะคะ แต่งตัวจะไปเดินแฟชั่นวีคค่ะ
ลงก็ใส่คอหักซะ
<laughs> ส่วนพี่เล็กนะคะ จะถูกจะแพงก็ขอให้แดงไว้ก่อนค่ะ แดงแม้กระทั่งรองเท้าค่ะ พี่อ้อยนะคะ จะยังไงก็กระเป๋าต้องใหญ่ไว้ก่อนนะคะ
หมาอะไรเด้อ
อย่าเสียงดังนะคะ ทุกคนอย่าเสียงดัง
มันเห็นกูแล้ว
อยู่หามแลนได้แลนมันเห็นแลนใส่ เออเนี่ยแหละเปรี้ยวฟาดมันเลยฟาดปากเลย
มาค่ะ คนกำลังเดินมานะคะ รีวิวค่ะ รีวิว โอ้ยเหนื่อย เหงื่อแตกพักพักพัก